เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับ หม่องนี้สองดอกงามๆครับ อื้อหือหมู่ ปาด หมู่นี่สวยงามเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดครับ เบิ่งเห็ดดอกแรกเขาเป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับ เห็ดผึ้งแดงครับ แดงขาโกน เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ อืมดอกน้อยๆ มื้อนี้หมายของเราก็อยู่เขาบังเหยนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ หมายเก่าหมายเดิมเหรอครับ มื้อนี้เรามาก็ตรงกับเช้าวันที่เก้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อืม ครับน้อยโพดดอกนี่ เอาไว้ก่อนเนาะครับเนาะดอกนี่น้อยๆ อืมดอกครับกำลังน้อยๆอยู่ อืมคัดเอา อืม นี่ครับโอ้ดอกไหม น้อยๆก็ต้องเอาครับ เพราะว่าถ้าเขาบ่เอาเพิ่นมาที่หลังเพิ่นก็เอาคือเก่าเนาะครับเนาะ อืมดอก น้อยๆครับ อืม อืมดอกน้อยๆครับ อืมหัวขาด โอ้หัวหลุด <laughs> ดอกน้อยหลาย ครับมึง โอ้ครับเบิ่งดอกน้อยๆแกงนี่หวานจ้วยๆนะครับ อืมครับอืม อืมดอกใหญ่ ผึ้งแดงครับผึ้งแดงทหารหรือว่าแดงกาขนนะครับ
นี่เป็นยุ่มเป็นยุ่มหัวหน่อยนี่หนูคิดต้องสอง
เห็ดผึ้งแดง ขาโกนครับ โอ้ดอกน้อยเอาบ่ได้ครับเนี่ยจงไว้นี่แหละ เอาแต่ดอกที่เอาได้เนาะครับเนาะนี่โอ้เบิ่ง
สองไปห้าดาบสี่
มื้อนี้เขาก็มาน้ำกันกับลูกพี่ครับสองคนเขาละพุ่นลูกพี่อยู่ทางเทิงพุ่น ก็แก๊กก็แก๊กอยู่พุ่นครับ นี่ครับจงไว้เนาะดอกครับนี่ นกยุงหัวเขียวครับโอ้ดอกงามๆเลย อือ อือ เพิงแดงขาโกนครับอืม ดอกน้อย อืมเอาไว้ก่อน อืมน้อย เอาโลดเนาะ ครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับนะมึง ฟ้าสางแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดเนาะครับเนาะมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็มาหมายเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่เก้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาเบิ่งผลงานรอบเช้า นี่ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดงขาโกนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับก็มีเห็ดอยู่สองชนิดนี่แหละแต่ว่านกยูงมีทั้งหัวแดงมีทั้งหัวเขียวเนาะครับเนาะ เนี่ยครับเห็ดที่เขาได้มื้อนี้ตอนเช้าๆที่เขาเก็บขึ้นมาเมื่อกี้นะครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับ จังใดก็ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าเขาสิมีความหมายมาฝากพี่น้องหลายซ้ำใดเห็ดผึ้งนกยูงก็กำลังสิออกครับดอกน้อยๆอยู่เนาะเอาได้แน่บ่ได้แน่ดอกน้อยดอกใหญ่จังใดก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าเขาสิเอาได้ซ้ำใดครับ เบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเขาครับ อืม เห็ดผึ้งนกยูงครับดอกงามๆเลย นี่อีกดอกหนึ่ง อืม หมูนี่ครับสี่ห้าดอกเลยเพียดอกหนึ่ง อืมครับมือ ดอกน้อยๆครับก็ต้องเอาครับ อืมหมูนี่ อืมหมูนี่ก็งามเลยครับ เพีย อืม ขี้กือกิน อืมดอกน้อย อืม อืม หมูนี่ อู้ดอกนี่แก่แล้วครับเอาบ่ได้ครับดอกนี่บ่เอาเอาไว้เป็นเชื้อ พี่ อืม อู้อย่างงามเลยครับ พ่อแต่หมูใหญ่ๆเลยมื้อนี้ แต่ละหมูเนี่ย นี่ครับ เห็ดแห้งบ่ได้ เห็ดแห้งเดี๋ยวหัวหลุดครับเห็ดแห้งบ่ได้
น้องอ่านค่ายสุดแล้วเลย
หืม หมูนี่สวยงามเลยครับ นี่อีกสองดอกบ่เห็น หมูข่างกันครับ อืมจ้ะ อืมอืมอืม สามดอกแฝดเลยตัวนี้ ปาด เห็ดดอกนี้ไหมครับเบิ้ง อู้คู่มันนะครับเบิ้ง เห็ดแห้งก็ได้ครับ อื้อหือ มองนี่สองดอกงามๆครับ ดอกงามๆอยู่ครับ อืมหัวขาด อืมครับดอกน้อยๆเอาเอาไปโลดเนาะ อืมครับดอกน้อยๆ อืมเบิ่งครับ อืม ใส่ล่ะ เห็นอยู่นี่ต้องหัน อืม หน่อยๆมาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับเบิ่งของเฮาก่อนเลยเนาะครับเนาะนี่ครับของเฮานี่ครับมื้อนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงล้วนๆล่ะครับมื้อนี้เนาะเฮาก็ถือว่าหมานอยู่หรอกครับได้หลายเติบอยู่ครับมีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ล่ะครับก็กำลังออกล่ะแต่ว่าบ่ได้ออกทุกหม่องทุกดอนด้วยครับออกอยู่ดอนสองดอนเนาะครับเนาะสำหรับท่านที่ฮู้ก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับมื้อนี้เฮาก็อาศัยมากับลูกพี่น้อยครับก็ถือว่าเราเป็นผู้ฮู้จักโคกเนาะเขาก็เลยพลอยมีผลพลอยได้ไปน้ำครับนี่ละของหมานนี่ครับของลูกพี่ของลูกพี่ก็นี่ครับเบิงสุดยอดคือกันครับเนี่ยแห้งหมานมีแต่ดอกงามๆครับของลูกพี่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยนะครับนี่ละความหมานของเขาสองคนมื้อนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงล่ะครับส่วนหลายแต่เห็ดผึ้งแดงขาโกนก็มีนิดๆหน่อยๆเนาะมีบ่หลายครับแต่ส่วนมากก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ